4 ราศีเข้าเกณฑ์ดวงเศรษฐี เสี่ยงโชคลุ้นรวย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีเข้าเกณฑ์ดวงเศรษฐี เสี่ยงโชคลุ้นรวย ได้แก่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคม ถึง 12 เมษายน การงานมีความสุขกับการทำงาน มีดวงเดินทางไปสถานที่สวยงาม หรือธรรมชาติอยู่ตลอด รวมถึงพบเพื่อนเก่า คนรู้จัก การเงินใจบุญใช้เงินเก่ง มีน้ำใจกับคนรอบตัว แต่จะมีเงินเข้ามาอยู่ตลอด รวมถึงความโชคดีจากเลขมงคล ดวงประจำสัปดาห์ให้โชค ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม การงานมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกล การติดต่อกับผู้ใหญ่หน้าตาดี ใครคิดอยากประกวดแข่งขันประสบความสำเร็จแน่นอน มีชื่อเสียงโด่งดัง การเงินจะมีโชคลาภกับเลขทะเบียนรถให้โชค ดวงดีมากได้รับรางวัลใหญ่ จะมีเงินเข้ามาตลอดทั้งวัน หรือใครกำลังจะซื้ออสังหาริมทรัพย์สมหวังแน่นอน ราศีกันย์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม การงานชีวิตมีเพื่อนเยอะ หลายๆ คนได้งานมากมาย เพราะคนรักแฟนคลับ ประสบความสำเร็จในเรื่องที่ตั้งใจและลงทุนลงแรงไว้ รู้สึกมีความเป็นผู้นำ รับผิดชอบหน้าที่สำคัญได้อย่างสบายๆ ค้าขายออนไลน์ดีมาก มีเสน่ห์มาก่อนเลย การเงินปากต่อปากมีเงินเข้ามาตลอด และแก้ไขปัญหาด้านการเงินได้อย่างลงตัว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นปัญหาภายในครอบครัวที่ต้องใช้เงิน มีโชค มีลาภจากเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้โชค ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤศจิกายน ถึง 16 ธันวาคม การงานมีความรับผิดชอบและขยันขันแข็ง จะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ จนอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ ขอจงทำดีต่อไป การเงินหมุนการเงินตลอด มีเรื่องให้จ่ายตลอด ยิ่งเป็นคนในครอบครัวถึงไหนถึงกัน แต่หาได้ตลอด รวมถึงมีโชคลาภกับคนอายุน้อย เคล็ดลับอุดเงินรั่วไหลด้วยการจัดบ้าน บ้านเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญกับทุกคน เพราะถือว่าเป็นสถานที่ที่ทุกคนต้องอาศัยอยู่ตลอด ดังนั้นบ้านจึงส่งผลต่อตัวคุณอย่างมาก อย่างแรกที่ควรสังเกตคือ ความสะอาดและความเป็นระเบียบของบ้าน ความจริงแล้วการที่บ้านรกนั้นไม่ได้ส่งผลโดยตรงกับการรั่วไหลของเงินในกระเป๋า แต่จะส่งผลกับเรื่องโชคลาภเสียมากกว่า หากคุณมีบ้านที่รกก็จะทำให้โอกาสในการได้โชคได้ลาภของคุณมีน้อยลง แต่ถ้าคุณมีบ้านที่สะอาดและเป็นระเบียบ นอกจากจะดีต่อสุขภาพทั้งกายและใจของผู้อยู่อาศัยแล้ว ยังส่งผลให้มีโชคลาภเงินทองไหลเข้ามาไม่หยุดอีกด้วย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ